เขาจะแสดงออกว่าชอบคุณต่อหน้าคนอื่นแล้วนะคะเฮ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยถึงที่ของคุณแล้วค่ะ ที่จะได้เขินอายนะที่จะได้ฟินที่จะได้หยดที่จะได้ฮอปนะเพราะว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะแสดงออกนะว่าเขาชอบคุณต่อหน้าคนอื่นแล้วนะเอ้ยนะความคลั่งรักจะเกิดขึ้นนะกับคนที่เกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณแอบชอบอยู่นะคนที่แอบชอบคุณอยู่นะหรือว่าคนที่คุยกับคุณอยู่หรือแฟนของคุณก็แล้วแต่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เสน่ห์ออร่าราศีของคุณเฉิดฉายและเป็นประกายสุดๆจนทำให้เขาทนความน่ารักของคุณไม่ไหวแล้ว ต้องแสดงออกไปว่าเขาชอบคุณต่อหน้าคนอื่นด้วยนะจ๊ะมันทนไม่ไหวแล้วมันเก็บอาการไว้ไม่ไหวแล้วมันเก็บอาการไม่อยู่แล้วมันแพ้เสียงในหัวของตัวเองแล้วนะมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะไม่เอาอะไรแล้วนอกจากคุณว้าวนะเนื่องจากว่าคุณอาจจะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เนาะหรือตั้งใจดูคลิปนี้นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาความรักความสัมพันธ์และเสน่ห์ของคุณ สัมพันธ์กับดาวจันทร์ที่จะย้ายราศี 4 มกรานะคะ เวลา 11:10 น.นะจากราศีมิถุนนะเข้าสู่ราศีกรกฎนะกินระยะเวลานะคะไปจนถึงวันที่ 6 มกราต้องบอกเลยนี่คือจุดเปลี่ยนของดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ค่ะดูเหมือนกับว่าเสน่ห์ของคุณนะจะส่งผลให้คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณเนี่ยเขารู้สึกทนความน่ารักของคุณไม่ไหวจนต้องแสดงออกมาให้รู้นะถึงความรู้สึกภายในใจว่าเขาชอบคุณไงก็เลยแสดงออกต่อหน้าคนอื่นไปเลย จะไม่อึบไว้แล้วนะจะไม่เก็บอาการแล้วจะไม่กลัวอายกลัวเขินสิ่งใดแล้วนะเขาจะ กลืนทุก moment <laughs> นะเขาจะไม่บ้วน moment แล้วเขาจะแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกดีๆกับคุณอย่างเต็มที่ในช่วงเวลานับแต่นี้นั่นเอง โดยเฉพาะคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดดังต่อไปนี้ต้องบอกเลยอานุภาพเสน่ห์ของคุณคูณไปอีกเท่าตัวนะโอกาสที่เขาจะแสดงออกกับคุณเนี่ยชัวร์ป้าไปอีกเท่าตัวได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎมีนมังกรแล้วก็กันค่ะและคนที่เกิดในวันจันทร์พุธพฤหัสบดี แล้วก็ศุกร์นั่นเอง นะคะคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ แล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นด้วยต้องบอกเลยถึงทีของคุณแล้วค่ะที่จะได้เหอะได้เขินนะได้เขินและได้ฮอฟวอร์นะได้เหยินวอร์นะ คลินิกจัดฟันใกล้ฉันนะนะคุณจะต้องไปหาแล้วเพราะว่าคุณจะได้เหยินแน่นอนนะคะคุณจะได้ฮอฟแน่นอนนะคุณจะได้เขินม้วนแน่นอนเพราะว่าเขาจะแสดงออกว่าเขาชอบคุณต่อหน้าคนอื่นแล้วค่ะนะใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ